เส้นบะหมี่ลงไปทอดครับ บะหมี่กรอบเขา น้ำอุ่นประมาณครึ่งถ้วยครับตาลปี๊บครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันหอยครับหนึ่งช้อนโต๊ะคือกันผงปรุงรสครับ ผงนัว เต้าเจี้ยวครับสองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียวลงไปครับ กระเทียมสับลงไป หมูสไลด์ครับ ไข่ไก่ ใส่กุ้งลงไปพี่น้อง คะน้าครับ นี่ครับเครื่องที่เขาผสมไว้เทลงไปเลย จัดจานเลยเลยพี่น้องไป มีกรอบเขาลงไป นี่เลย